ลาเต้รอม่อนด้วย ทำไม ลาเต้ถึงต้องกันม่อนออกจากลูกพีชด้วยอ่ะ ไม่อยากให้ม่อนเป็นก่อคอ
เปล่า กูแค่ เขินอะ ที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ต่อหน้ามึงอะ
เท่ดีออก ไม่คิดว่าคนแบบลาเต้จะใส่ใจอะไรเรื่องแบบนี้ด้วยอ่ะ
ก็มันเสียลุคกูหมดไง ทั้งที่กูเป็นคนบอกมึงเองป่ะว่างานชมรมแม่งน่าเบื่อ
แต่ม่อนว่าเจ๋งไปเลยนะ ไว้คราวหน้า พาม่อนมาด้วยนะ หรือว่า ม่อนจะเป็นกขคลาเต้กับลูกพีชจริงๆอ่ะ
กูเคยบอกมึงแล้วไง ถึงกูจะชอบเพศไหนก็ได้ แต่กูก็เลือกคนที่กูชอบจริงๆ แต่ถ้ามึงถามว่ามึงเป็นกคกลัวลูกพีชหรือเปล่าอะ ตอบเลยว่าไม่ แต่ อนาคตกูก็ไม่รู้ว่ะ แต่ถ้าครั้งหน้ามึงว่างอ่ะ กูก็อยากให้มึงมากับกูนะ เฮ้ยต้องเป็นงอน เอ้ยยังไม่หายงอนอีกเหรอ โอ้
เธอก็คงไม่รู้ ว่าใกล้กันมาเท่าไรยังทำให้ฉันหวั่นไหว หัวใจอย่างนี้มันสั่นเธอก็คงไม่รู้ หัวใจของฉันข้างในว่ามันไม่เคยมีใคร เธอก็คงไม่รู้ ว่าใกล้กันมาเท่าไรยังทำให้ฉันหวั่นไหว